สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัวรถสภาพเดิมก่อนนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก่อนที่จะแต่งนะครับ ตรงนี้หรือจะเป็นสีเทานะครับ กระจังหน้านะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะแจ้งก่อนว่าโปรเนี่ยจะเป็นโปรออกรถ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นช่วงในส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นพวกกระจังหน้าแล้วก็สกู๊ปนะครับ จะเปลี่ยนเป็นของชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ซุ้มล้อมีปกติครับเป็นชุดของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ในส่วนของแม็กยางก็เปลี่ยนตามใจลูกค้านะครับ ได้แจ้งมาแล้วครับ เดี๋ยวรูปทรงเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของตอนแต่งเสร็จแล้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์อะไรพวกนี้ก็ใส่นะครับ ครอบกระจกไม่ต้องครอบนะครับ เพราะว่าเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้สติ๊กเกอร์เราก็จะติดให้นะครับ เบ้ารองมือก็จะติดให้นะครับ การจับไม่ต้องนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์ติดให้ด้วย คันนี้แต่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะใส่ roll bar เหล็กนะครับ แขนยาวแบบมีตะแกรงนะครับ จะแพงหน่อยครับ เป็นแบบมีตะแกรงนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวสปริง torsion bar ให้นะครับ เป็นตัวผ่อนแรงให้เหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ ตรงนี้กันชนท้ายก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เป็นเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ แล้วก็ที่แพงสุดเลยไฮไลท์เลยก็จะเป็นตัวกล้องนะครับ กล้องซ่อนโลโก้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อไปขึ้นหน้าจอตรงตรงตรงด้านหน้าคนขับนะครับ ขึ้นที่จอ แปด นิ้ว กล้องซ่อนโลโก้นะครับ จะออกแบบมาเหมือนกับตัว Wildtrak นะครับ อันนี้ก็เป็นในชุดแต่งนี้นะครับ เป็นส่วนของลูกค้า request มานะครับ นี่ครับ สีเทานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอรอติดตามดูตอนแต่งเสร็จแล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็แต่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ พอใส่ตัว roll bar ตะแกรงนะครับ จะออกมาค่อนข้างจะลุยมากมากๆเลยนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที ตัวนี้ ด้านหน้าก็สวยครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่อยู่แล้วนะครับ เป็นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ชุด Spider กระจังหน้ากันชนหน้านะครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกอะไรก็มีครบนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอแต่งเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวอีกทีนึงนะครับคันนี้ ภายนอกอาจจะดูแตกต่างกันแค่ roll bar เหล็กตะแกรงนะครับ แต่ว่าภายในจะมีในส่วนของพวกสปริง torsion bar ของฝาท้ายแบบผ่อนแรงเหมือน Wildtrak แล้วก็ตัวกล้องซ่อนโลโก้นะครับ ที่มีภาพขึ้นหน้าจอให้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ สีเทาดำ เอ็กซ์ แอล ที ครับ